เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบเก้า หน้า เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ทัททรชาดก อรรถกถาเรียกติติระชาดก หมายถึงเรียกนกกระทาพระโพธิสัตว์ ทัททรชาดก ว่าด้วยคนอกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณคนอื่น ผู้ใดเจ้าให้ข้าวมันหุงกินมันเลยกินลูกทั้งสองของเจ้าผู้ไม่มีความผิด เจ้าจงวางเขี้ยวลงบนผู้นั้น อย่าปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปเลย บุรุษผู้เกลือกกลั้วด้วยความหยาบ ผู้ลบหลู่ท่อนผ้าที่ตนนุ่งอยู่ เราไม่ขอเห็นมันเลย เราจะพึงให้เขี้ยวตกไปในบุรุษไรเล่า อันคนอกตัญญูมักคอยหาโอกาสอยู่เป็นนิจ ถึงจะให้สมบัติทั้งแผ่นดินก็ไม่พึงทำให้มันชื่นชมยินดีได้เลย ดูก่อนเสือโคร่งชื่อว่าสุภาหุ เพราะเหตุไรหนอ ท่านจึงรีบด่วนกลับมาพร้อมกับมานพ กิจที่เป็นประโยชน์ของท่านมีอยู่ในที่นี้หรือ เราขอถามถึงกิจอันเป็นประโยชน์นั้น ขอท่านจงบอกแก่เรา นกกระทาใดผู้มีรูปงาม ซึ่งเป็นสหายของท่าน เราสงสัยว่านกกระทานั้นจะถูกฆ่าเสียแล้วในวันนี้ เราได้ฟังเหตุทั้งหลายที่ต่อเนื่องด้วยการกระทำของบุรุษนี้ จึงมิได้สำคัญว่านกกระทาจะมีความสุขในวันนี้ ในการดำรงชีพของบุรุษนี้ ท่านได้ฟังเหตุการณ์อะไรที่ต่อเนื่องด้วยการกระทำของเขา หรือท่านได้ฟังคำปฏิญาณอะไรของบุรุษนี้ จึงสงสัยว่านกกระทาถูกมานพนี้ฆ่าเสียแล้ว การค้าขายอันเป็นของชาวกลิงครัฐ บุรุษนี้ก็ได้สั่งสมประพฤติมาแล้ว แม้หนทางที่มีหลักต่อควรรังเกียจ บุรุษนี้ก็ได้ประพฤติเที่ยวไปด้วยการรับจ้าง การฟ้อนรำขับร้องกับคนฟ้อนทั้งหลาย บุรุษนี้ก็ได้ประพฤติมา ถึงการรบกันด้วยท่อนไม้ในท่ามกลางมหรสพบุรุษนี้ก็ได้เคยประพฤติมา นกทั้งหลาย บุรุษนี้ก็ได้ดักมาแล้ว การตวงข้าวเปลือกด้วยเครื่องตวง บุรุษนี้ก็ได้ตวงมาแล้ว การเล่นสกา บุรุษนี้ก็ได้ตั้งให้นักเลงสกาเล่นกัน ความสำรวมระวัง บุรุษนี้ก็ก้าวล่วง เลือดที่ไหลออกมาตั้งครึ่งคืน บุรุษนี้ก็คัดให้หยุดได้มือทั้งสองของบุรุษนี้มีความร้อนในเวลารับก้อนข้าว เราได้ฟังเหตุทั้งหลาย อันเกี่ยวเนื่องด้วยการกระทำของบุรุษนี้ ในการดำรงชีพของบุรุษนี้ ดังนี้ กลุ่มขนนกกระทายังปรากฏอยู่ที่ชฎาของบุรุษนี้ วัวทั้งหลายบุรุษนี้ก็ได้ฆ่ากินแล้วไฉนจะไม่ฆ่านกกระทากินเล่าจบทัททรชาดกที่สิบสองอรรถกถาติติระชาดกที่สิบสองพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏทรงปรารภการที่พระเทวทัตพยายามจะปลงพระชนพระองค์จึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าโยเตปุตตะเกดังนี้ความย่อมีว่าสมัยนั้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระเทวทัตไม่มีความละอายไม่ใช่คนดีคบกับพระเจ้าอชาตศัตรูทำอุบายเพื่อปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพระคุณสูงสุดโดยวิธีประกอบนายขมังธนูกลิ้งก้อนศิลาและปล่อยช้างนาลาคิรีพระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันถึงเรื่องอะไรเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่พระเทวทัตพยายามฆ่าเราแม้ในกาลก่อนพระเทวทัตก็ได้พยายามฆ่าเราเหมือนกันดังนี้แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีอาจารย์ทิสาปาโมกคนหนึ่งสอนศิลปะแก่มานพห้าร้อยคนในพระนครพาราณสีวันหนึ่งคิดว่าเราอยู่ในที่นี้มีความกังวลแม้มานพทั้งหลายก็จะไม่สำเร็จการศึกษาเราจะเข้าป่าเขตถิ่นหิมพานต์อยู่ในที่นั้นบอกศิลปะอาจารย์ทิสาปาโมกนั้นบอกแก่พวกมานพแล้วให้ขนงาข้าวสารน้ำมันและผ้าเป็นต้นเข้าป่าให้สร้างบรรณศาลาอยู่ในที่ไม่ไกลจากหนทางแม้พวกมานพก็สร้างบรรณศาลาของตนของตนพวกญาติของมานพทั้งหลายต่างก็ส่งน้ำมันและข้าวสารเป็นต้นแม้ชาวแว่นแคว้นก็พูดว่าได้ยินว่าอาจารย์ทิสาปาโมกอยู่ในป่าแห่งโน้นให้มานพเรียนศิลปะดังนี้ต่างก็นำข้าวสารเป็นต้นไปให้แม้ผู้ที่เดินทางกันดารก็นำไปให้บุรุษคนหนึ่งได้ให้แม่โคนมพร้อมด้วยลูกโคเพื่อประโยชน์ที่อาจารย์ทิสาปาโมกจะได้ดื่มน้ำนมณที่ใกล้บรรณศาลาของอาจารย์มีเหี้ยตัวหนึ่งอยู่กับลูกอ่อนสองตัวแม้ราชสีห์และเสือโคร่งก็มาสู่ที่บำรุงอาจารย์นั้นนกกระทาตัวหนึ่งได้มาอยู่ณที่นั้นเป็นประจำนกกระทาตัวนั้นได้ยินเสียงอาจารย์กำลังบอกมนแก่มานพทั้งหลายจึงเรียนเวทได้ทั้งสามมานพทั้งหลายก็ได้คุ้นเคยกับนกกระทานั้นต่อมาเมื่อมานพทั้งหลายยังไม่ทันสำเร็จการศึกษา อาจารย์ได้ทำกาละเสียแล้วพวกมานพช่วยกันเผาศพอาจารย์แล้วก่อพระสถูปด้วยทรายเอาดอกไม้ต่างๆมาบูชาแล้วร้องไห้คร่ำครวญอยู่ลำดับนั้นนกกระทาถามมานพเหล่านั้นว่าพวกท่านร้องไห้ทำไมพวกมานพกล่าวว่าพวกเรายังไม่สำเร็จการศึกษาอาจารย์ก็มาตายเสียฉะนั้นพวกเราจึงร้องไห้นกกระทากล่าวว่าถ้าเช่นนั้นพวกท่านอย่าเสียใจเลยเราจะบอกศิลปะแก่พวกท่านมานพทั้งหลายถามว่าท่านรู้ได้อย่างไร นกกระทาตอบว่าเมื่ออาจารย์กำลังบอกแก่พวกท่านเราได้ฟังแล้วได้ทำไตรเพทให้คล่องแคล่วมานพทั้งหลายกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงให้พวกเรารู้ความที่ตนเป็นผู้คล่องแคล่วเถิดนกกระทากล่าวว่าถ้าเช่นนั้นพวกท่านคอยฟังแล้วได้สวดไตรเพทที่มานพเหล่านั้นฟั่นเฟือประดุจจะบินถลามาจากยอดภูเขาลงสู่แม่น้ำฉะนั้นมานพทั้งหลายต่างก็ร่าเริงยินดีเริ่มเรียนศิลปะในสำนักนกกระทาผู้เป็นบัณฑิตแม้นกกระทาก็ได้ดำรงอยู่ในตำแหน่งอาจารย์ทิสาปาโมกบอกศิลปะแก่มานพเหล่านั้นพวกมานพได้กระทำกรงทองแก่นกกระทาดาดเพดานเบื้องบนนำน้ำผึ้งและข้าวตอกเป็นต้นใส่จานทองให้นกกระทาบูชาด้วยดอกไม้นานาชนิดกระทำสักการะเป็นการใหญ่ข่าวนกกระทาบอกมนแก่มานพห้าร้อยในป่าได้แพร่สะพัดไปทั่วชมพูทวีปครั้งนั้นประชาชนในชมพูทวีปได้ป่าวร้องกันเล่นมหรสพเป็นการใหญ่เหมือนมหรสพที่เล่นบนยอดภูเขามารดาบิดาของมานพทั้งหลายได้ส่งข่าวไปถึงบุตรว่าจงมาดูงานมหรสพมานพทั้งหลายบอกลานกกระทาแล้วช่วยกันปิดบังนกกระทาผู้เป็นบัณฑิตเหี้ยและสัตว์ทั้งหมดตลอดจนอาสมไม่ให้ใครรู้เห็นแล้วไปสู่เมืองของตนของตนในการนั้นดาบสชั่วร้ายไม่มีความกรุณาคนหนึ่งท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆมาถึงที่นั้นเหี้ยเห็นดาบสนั้นก็กระทำการต้อนรับกล่าวว่าข้าวสารมีอยู่ที่โน้นน้ำมันเป็นต้นอยู่ที่โน้นท่านจงหุงพัดฉันเถิดดังนี้แล้วก็ไปเพื่อหาอาหารดาบสหุงพัดแต่เช้าทีเดียวฆ่าลูกเหี้ยสองตัวทำเป็นกับข้าวบริโภคตอนกลางวันฆ่านกกระทาผู้เป็นบัณฑิตและลูกโคกินตอนเย็นเห็นแม่โคเดินมาก็ฆ่าแม่โคนั้นเสียกินเนื้อแล้วไปนอนหลับกรนอยู่ที่โคนต้นไม้เหี้ยมาในเวลาเย็นไม่เห็นลูกน้อยทั้งสองก็เที่ยววิ่งหาอยู่ รุกขเทวดาแลดูเหี้ยผู้ไม่พบลูกน้อยมีกายหวั่นไหวอยู่จึงแสดงกายให้ปรากฏที่โพรงไม้ด้วยทิพยานุภาพแล้วกล่าวว่าแน่เหี้ยเจ้าอย่าหวั่นไหวไปเลยลูกน้อยของเจ้านกกระทาลูกโคและแม่โคถูกคนชั่วนี้ฆ่าแล้วเจ้าจงกัดคอมันให้ตายดังนี้แล้วกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าผู้ใดเจ้าให้ข้าวมันหุงกินมันเลยกินลูกทั้งสองของเจ้าผู้ไม่มีความผิดเจ้าจงวางเขี้ยวลงบนผู้นั้นอย่าปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปเลยบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าทินพัตโตคือผู้ที่เจ้าให้พัดด้วยกล่าวว่าท่านจงหุงพัดฉันเถิดดังนี้บทว่าอทูสเกได้แก่ผู้ไม่มีโทษคือปราศจากความผิดบทว่าตัสมิงทาเถอธิบายว่าเจ้าจงวางเขี้ยวทั้งสี่ลงบนคนชั่วบทว่ามาเต มุนจิตถะชีวเตความว่าท่านอย่าปล่อยคนใจชั่วนั้นพ้นไปจากเงื้อมมือให้มันเป็นอยู่คือให้มีชีวิตอยู่ต่อไปเลยอธิบายว่ามันจงอย่าได้พ้นท่านจงให้มันถึงความสิ้นชีวิตไปเสีย ลำดับนั้นเฮียได้กล่าวคาถาสองคาถาว่าบุรุษผู้เกลือกกลั้วด้วยความหยาบผู้ลบหลู่ท่อนผ้าที่ตนนุ่งอยู่เราไม่ขอเห็นมันเลยเราจะพึงให้เขี้ยวตกไปในบุรุษไรเล่าอันคนอกตัญญูมักคอยหาโอกาสอยู่เป็นนิจถึงจะให้สมบัติทั้งแผ่นดินก็ไม่พึงทำให้มันชื่นชมยินดีได้เลยบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอากินนะลุทโธได้แก่ผู้มีความหยาบช้าร้ายแรงบทว่าวิวรทัสสิโนได้แก่ผู้แสวงหาช่องคือโทษด้วยบทว่าเนวะนังอภิราทเยเฮียแสดงไว้ว่าถึงจะให้สมบัติทั้งแผ่นดินก็ไม่สามารถจะให้บุคคลเห็นปานนี้ยินดีได้เลยจะป่วยกล่าวไปยายถึงเราที่ให้เพียงภัตตาหารเฮียกล่าวอย่างนี้แล้วคิดว่าบุรุษนี้ตื่นขึ้นคงกินเราเมื่อจะรักษาชีวิตของตนจึงได้หนีไป แม้ราชสีห์และเสือโคร่งก็เป็นเพื่อนของนกกระทาบางครั้งสัตว์เหล่านั้นก็พากันมาเยี่ยมนกกระทาบางครั้งนกกระทานั้นก็ไปแสดงธรรมแก่สัตว์ทั้งสองแล้วกลับมาก็ในวันนั้นราชสีห์กล่าวกับเสือโคร่งว่าแน่เพื่อนเราไม่ได้ไปเยี่ยมนกกระทานานถึงวันนี้ก็เจ็ดแปดวันแล้วท่านจงไปฟังข่าวของนกกระทานั้นก่อนแล้วจงมาเสือโคร่งรับคำว่าดีแล้วไปถึงที่นั้นในเวลาที่เฮี้ยหนีไปแล้วเห็นบุรุษชั่วนั้นหลับอยู่ ขนของนกกระทาผู้เป็นบัณฑิตยังติดอยู่ในระหว่างชฎาของบุรุษนั้นกระดูกแม่โคและลูกโคก็ยังปรากฏอยู่พระยาเสือโคร่งเห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมดไม่เห็นนกกระทาบัณฑิตในกรงทองคิดว่าบุรุษชั่วนี้คงฆ่าสัตว์เหล่านั้นจึงได้ถีบบุรุษชั่วนั้นให้ลุกขึ้นดาบสชั่วเห็นดังนั้นแล้วมีความสะดุ้งกลัวเป็นอย่างยิ่งลำดับนั้นเสือโคร่งถามดาบสชั่วนั้นว่าท่านฆ่าสัตว์เหล่านี้กินหรือเมื่อได้รับคำตอบว่าเราไม่ได้ฆ่าเราไม่ได้เคี้ยวกินดังนี้จึงกล่าวว่าแน่คนลามกเมื่อท่านไม่ฆ่าคนอื่นใครเล่าจักฆ่าจงบอกมาเถิดเมื่อไม่บอกท่านต้องตายดาบสนั้นกลัวมรณะภัยจึงกล่าวว่าถูกแล้วนายเราฆ่าลูกเหี้ยลูกโคและแม่โคกินแล้วแต่ไม่ได้ฆ่านกกระทาถึงดาบสนั้นจะพูดอยู่มากมายเสือโคร่งก็ไม่เชื่อจึงถามว่าท่านมาแต่ไหนเมื่อดาบสนั้นบอกกรรมที่ตนทำทั้งหมดว่าข้าแต่นายฉันนำสินค้าของพวกพ่อค้าชาวกลิงครัฐไปทำงานอย่างนี้บ้างอย่างนั้นบ้างเพื่อเลี้ยงชีพบัดนี้มาถึงที่นี้ดังนี้จึงกล่าวว่าคนลามกเมื่อท่านไม่ฆ่านกกระทาคนอื่นใครเล่าจักฆ่ามาเถิดเราจักนำท่านไปสู่สำนักของราชสีห์ผู้เป็นพระยาเนื้อแล้วให้ดาบสนั้นเดินหน้าเดินไปพลางขู่ไปพลางพระยาราชสีห์เห็นพระยาเสือโคร่งนำดาบสนั้นมาเมื่อจะถามพระยาเสือโคร่งได้กล่าวคาถาที่สี่ว่าดูก่อนเสือโคร่งชื่อว่าสุภาหุเพราะเหตุไรหนอท่านจึงรีบด่วนกลับมาพร้อมกับมานพกิจที่เป็นประโยชน์ของท่านมีอยู่ในที่นี้หรือเราขอถามถึงกิจอันเป็นประโยชน์นั้นขอท่านจงบอกแก่เราในคาถานั้นพระยาราชสีห์ทักทายพระยาเสือโคร่งโดยชื่อว่าดูก่อนเสือโคร่งชื่อว่าสุภาหุเพราะกายส่วนข้างหน้าของพระยาเสือโคร่งเป็นที่พอใจฉะนั้นพระยาราชสีห์จึงกล่าวอย่างนั้นกับพระยาเสือโคร่งนั้นบทว่ากิงกิจจมัตถิอิทมัตถิตุยหังความว่ากรณียกิจที่ประกอบด้วยประโยชน์มีอยู่กับมานพนี้ในที่นี้หรือปาฐะว่าตุยหังกิงกิจจมัตถังเนื้อความก็อย่างนี้เหมือนกันพระยาเสือโคร่งได้ฟังดังนั้นได้กล่าวคาถาที่ห้าว่านกกระทาใดผู้มีรูปงามซึ่งเป็นสหายของท่านเราสงสัยว่านกกระทานั้นจะถูกฆ่าเสียแล้วในวันนี้ เราได้ฟังเหตุทั้งหลายที่ต่อเนื่องด้วยการกระทำของบุรุษนี้จึงไม่ได้สำคัญว่านกกระทาจะมีความสุขในวันนี้นกกระทาชื่อว่าทัทโรในคาถานั้นบทว่าตัสสะวิทังความว่าเราสงสัยว่านกกระทาผู้เป็นบัณฑิตนั้นจะถูกบุรุษนี้ฆ่าในวันนี้บทว่านาหังสุขิงความว่าเรามิได้สำคัญว่านกกระทาจะมีความสุขคือไม่มีโรคในวันนี้พระยาราชสีห์เมื่อจะถามพระยาเสือโคร่งได้กล่าวคาถาที่หกว่าในการดำรงชีพของบุรุษนี้ท่านได้ฟังเหตุการณ์อะไรที่ต่อเนื่องด้วยการกระทำของเขาหรือท่านได้ฟังคำปฏิญาณอะไรของบุรุษนี้จึงสงสัยว่านกกระทาถูกมานพนี้ฆ่าเสียแล้วบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอสุเท่ากับอโสสิแปลว่าได้ฟังแล้วบทว่าวุตติสโมทานตายะคือในความประพฤติเลี้ยงชีพอธิบายว่าบุรุษนี้ได้บอกการงานอะไรของตนแก่ท่านบทว่ามานเวนะความว่าท่านได้ฟังคำปฏิญาณอะไรจึงสงสัยว่านกกระทาถูกมานพนี้ฆ่าเสียแล้วลำดับนั้นพระยาเสือโคร่งเมื่อจะกล่าวแก่พระยาราชสีห์ได้กล่าวคาถาที่เหลือว่าการค้าขายอันเป็นของชาวกลิงครัฐบุรุษนี้ก็ได้สั่งสมประพฤติมาแล้วแม้หนทางที่มีหลักตอควรรังเกียจบุรุษนี้ก็ได้ประพฤติเที่ยวไปด้วยการรับจ้างการฟ้อนรำขับร้องกับคนฟ้อนทั้งหลายบุรุษนี้ก็ได้ประพฤติมาถึงการรบกันด้วยท่อนไม้ในท่ามกลางมหรสพบุรุษนี้ก็ได้เคยประพฤติมานกทั้งหลายบุรุษนี้ก็ได้ดักมาแล้วการตวงข้าวเปลือกด้วยเครื่องตวงบุรุษนี้ก็ได้ตวงมาแล้วการเล่นสกาบุรุษนี้ก็ได้ตั้งให้นักเลงสกาเล่นกันความสำรวมระวังบุรุษนี้ก็ก้าวล่วงเสียเลือดที่ไหลออกมาตั้งครึ่งคืนบุรุษนี้ก็คัดให้หยุดได้มือทั้งสองของบุรุษนี้มีความร้อนในเวลารับก้อนข้าวเราได้ฟังเหตุทั้งหลายอันเกี่ยวเนื่องด้วยการกระทำของบุรุษนี้ในการดำรงชีพของบุรุษนี้ดังนี้กลุ่มขนนกกระทายังปรากฏอยู่ที่ชฎาของบุรุษนี้วัวทั้งหลายบุรุษนี้ก็ได้ฆ่ากินแล้วไฉนจะไม่ฆ่านกกระทากินเล่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าจินนากลิงคาความว่าได้ยินว่าแม้การค้าขายในกลิงครัฐเขาผู้ขนสินค้าของพวกพ่อค้าไปอยู่ได้สั่งสมประพฤติมาแล้วคือกระทำมาแล้วบทว่าเวตตาจโร คือพึงเที่ยวไปด้วยการรับจ้างบทว่าสังกุปะโถปิจินโน คือแม้หนทางที่มีหลักตอเขาก็ได้ใช้มาแล้วบทว่าณเตหิคือร่วมกับคนฟ้อนทั้งหลายเพื่อเลี้ยงชีพบทว่าจินนังสหวากุเรหิความว่าการขับร้องกับนักขับร้องทั้งหลายอันเขาผู้นำพวกนักขับร้องไปอยู่ได้ประพฤติมาแล้ว บทว่าทันเทนะยุทธังความว่าได้ยินว่าถึงการรบกันด้วยท่อนไม้เขาก็เคยรบมาแล้ว บทว่าพันธากุลิกาความว่าได้ยินว่าแม้นกทั้งหลายเขาก็เคยดักมาแล้วบทว่ามิตตมานหเกนะความว่าในว่าแม้การตวงข้าวเปลือกเขาก็เคยกระทำมาแล้วบทว่าอักขาทิตาความว่าแม้การเล่นสกาเขาก็ได้ตั้งให้นักเลงสกาเล่นกันบทว่าสัญญโมอัปปตีโตความว่าการสำรวมระวังในศีลอันเขาผู้บวชอาศัยเลี้ยงชีพก้าวล่วงเสียแล้วบทว่าอัปปหิตังได้แก่คัดไว้แล้วคือกระทำไม่ให้ไหลออกโลหิตชื่อว่าปุพพกะข้อนี้มีอธิบายว่าได้ยินว่าบุรุษนี้ตัดมือและเท้าของพวกที่มีความผิดต่อพระราชาอาศัยเลี้ยงชีวิตแล้วนำคนเหล่านั้นมาให้นอนอยู่ที่ศาลาพอเวลาเที่ยงคืนจึงไปที่ศาลานั้นแล้วใส่ยาชื่อกันทกะทูมะคัดเลือดที่ไหลออกให้หยุดได้บทว่าหัตถาทัตถาความว่าได้ยินว่าในเวลาที่เขาบวชเป็นอาชีวกะแม้มือทั้งสองของเขาก็ร้อนเพราะรับก้อนข้าวที่ร้อนบทว่าตานิสะกัมมายตะนานิได้แก่เหตุเหล่านั้นที่ต่อเนื่องด้วยการกระทำของเขาบทว่าอัสสุเท่ากับอัสโสสิงแปลว่าได้ฟังแล้วบทว่ายะถาอะยังความว่าแม้กลุ่มขนนกกระทานั้นยังปรากฏอยู่ในระหว่างชฎาของบุรุษนั้นด้วยเหตุนี้เราจึงทราบข้อนั้นว่าบุรุษนี้แหละฆ่านกกระทานั้นบทว่าคาโวหตากิงปนะทัทรสะความว่าแม้โคทั้งหลายบุรุษนี้ก็ได้ฆ่าแล้วการที่นกกระทาจะไม่ถูกบุรุษนี้ฆ่าจะมีได้อย่างไรเพราะฉะนั้นบุรุษนี้ต้องฆ่านกกระทาแน่ราชสีห์ถามบุรุษนั้นว่าท่านฆ่านกกระทาบัณฑิตหรือบุรุษตอบว่าถูกแล้วท่านราชสีห์ได้ฟังดาบสนั้นรับตามจริงก็อยากจะปล่อยดาบสนั้นไป แต่พระยาเสือโคร่งกล่าวว่าคนเลวเช่นนี้ควรให้ตายเสียแล้วก็เข้ากัดดาบสนั้นด้วยเขี้ยวให้ตายแล้วขุดหลุมฝังไว้ในที่นั้นเองมานพทั้งหลายมาไม่เห็นนกกระทาบัณฑิตก็พากันร้องไห้คร่ำครวญกลับไป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ในกาลก่อนพระเทวทัตก็พยายามฆ่าเราอย่างนี้ดังนี้แล้วทรงประชุมชาดกว่าชฎิลคือดาบสลามกในกาลนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้นางเฮียได้มาเป็นนางกีสาโคตมีเสือโคร่งได้มาเป็นพระโมคคัลลานะราชสีห์ได้มาเป็นพระสารีบุตรอาจารย์ทิสาปาโมกได้มาเป็นพระกัสสปะนกกระทาบัณฑิตได้มาเป็นเราตถาคตชนี้แลจบอรรถกถาติติระชาดกที่สิบสอง